อะไรเนี่ยให้เราไปทำอะไร
เข้ารายการไง
โอ้โหพ่อ นี่
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรกันเนี่ยรายการ เฮ้ย
<laughs>
มีผลไม้มาแต่เช้าเลย
ใช่
เกาหลีแท้ๆองุ่นใส่มัดคัดนี่หว่า
ใช่
แล้วมีนี่ด้วยสตรอเบอรี่โอ้โหลูก
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าภาษาเกาหลี
อย่าเพิ่งหยิบของเขาเดี๋ยวเขายังไม่ได้เข้าฉาก
เขาเรียกว่าพ่อดูหนูฟังไป
อย่าเพิ่ง
ดูดิ
ไม่ได้ แกเขายังไม่ได้เข้าฉากเดี๋ยวไม่ได้นะ
แล้ว ทำไมอ่ะอยากกินอ่ะ
อย่าทำอย่างนี้ทำร้ายใจนี่อันนี้ลูกเขาเฉือนมาแล้ว
ดูดิ ดูดิ ดูสิ มา เอาไม่ห้ามล่ะทีเนี้ย
นะ
ยัง
โอ้หวานมากกรอบมาก
ไง
เดี๋ยวติดตามได้นะเต็มๆเลยนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวต้องมีเบรกรายการด้วยนะมีลูกพับด้วยลูกพับลูกเบลอเลยอ่ะ
ใช่ เยอะมากเลย น่ากินมากเลย
โหอร่อยมากเลย เดี๋ยวติดตามนะครับปากท้องต้องรู้ดูแล้วรวยรวย
ติดตามนะคะปากท้องต้องรู้ดูแล้วรวยรวย
พอแล้วนะเดี๋ยวเขาว่าเอา
ดูสิ จะกินก็ไม่ให้กิน
ใช่
อันนี้ไม่ได้นะ
โอเค
ลูกใหญ่ ขอโทษค่ะ
เริ่มนะคะ
โอ้โทษค่ะ
กินไปแล้วด้วยเขาไม่อนุญาตเลยกินไปแล้ว
ว่าจะชวนพี่เอกินมันแก้วซะหน่อยเฮ้ย
มัน